มาแล้วน้องเนยมาแล้ว
ไปเลยลงเลยเท้าลงเลย
เอาจุ่มก่อน
เอาจุ่มก่อนลูก
จุ่มลงไปเลยจุ่มลงเลย จุ่มลงไปเลยจุ่มขาไว้
โอเคไม่มีอะไร
สบายเลย
ลงได้โอเค ไหนดูดิมีอะไรเปล่า ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเท้าผ่านไปแล้ว
ครับผม
อยู่ที่มือแล้วเขาเนี้ย
บ้าเท้าผ่านแน่ใจมันมีอะไรเลื้อยมาเปล่าเฮ้ย
พี่ไข่มุกชอบใจ
เฮ้ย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 ร้องไห้เลย
น้องเนย
กูบอกกี่ครั้งแล้วมึงอย่าแกล้งน้อง
โอ้ยกูไม่ได้ทำอะไรเลย
ขึ้นอีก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 ขวาขึ้นอีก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 อีกอีกเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เออ
จริงเลย
คิดว่าเป็นอะไร
ตอนแรกหนูครั้งแรกที่วางไปมันก็ไม่มีอะไรแต่สักพักหนึ่งมันก็เหมือนมีอะไรเข้ามาเหมือนเป็นอะไร
ความรักหรือเปล่า แรกๆหนูก็จุ่มลงไปสักพักมันมีความรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรเข้ามา คือคิดว่ามันเป็นตัวอะไร
ไม่รู้รู้แค่ว่ามันเข้ามาเองอะด้านบนไม่น่ากลัวแต่ว่าด้านล่างอยู่ๆมันก็เข้ามา
มันเข้ามาจากด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับ นะฮะ นะฮะ เฮ้ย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  เฮ้ย
เนี่ย